ชนเผ่าดาราอั้งหรือที่คนทั่วไปเรียกว่าปะหล่อง หนึ่งในชนเผ่าพื้นที่ลุ่มน้ำฝาง หมู่บ้านที่ยังคงศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของดาราอั้งมีประเพณีพื้นบ้านที่เกี่ยวพันกับพระพุทธศาสนา เมื่อถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ทุกคนล้วนแต่งกายด้วยชุดประจำเผ่า สวมเครื่องประดับเงินอย่างสวยงาม มีการฟ้อนรำ ร้องเพลง ทั้งที่วัดและลานหมู่บ้าน ถือเป็นชนเผ่าที่มีความโดดเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมอย่างชัดเจน
จริงๆนะครับถ้าพูดถึงประเพณีวัฒนธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับดาราอ้างพี่น้องปะหล่องที่นี่ก็คือมีประเพณีวัฒนธรรม มีพิธีกรรมและมีความเชื่อ นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงโดยประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยในหนึ่งปีที่มันเป็น สำคัญสำคัญเนี่ยนะครับ จะมีเริ่มตั้งแต่มกรามกราคมก็เป็นงานปีใหม่ดาราอ้างหรือบลอยสนามกมายนะครับแล้วก็ช่วงมิถุนาก็เป็นเรื่องการปิดประตูหมู่บ้าน ก่อนเข้าพรรษาซึ่งประเพณีตรงนี้ประเพณีตรงนี้มันก็จะให้ความสำคัญเรื่องการให้ผู้คนที่เขานับถือศาสนาพุทธหรือกลุ่มหนุ่มสาวเนี่ยเขาได้มีโอกาสในการที่จะปฏิบัติตนตามศีลธรรมนะครับ ทำความดีทำคุณงามความดีนะแล้วก็รวมไปถึงช่วง หลังจากปิดประตูเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มหนุ่มสาวเขาก็จะไม่ให้มีการแต่งงานเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ กรกฎาหรือตุลาก็จะเป็นเรื่องเรื่องประเพณีออกพรรษาประเพณีเปิดหมู่บ้านรวมไปถึงงานกฐินต่างๆอย่างเงี้ยครับพฤศจิกาธันวาก็จะเป็นงานปีใหม่ดาล่างจริงๆในประเพณีต่างๆเนี่ยมันก็จะมีพิธีกรรมพิธีการที่เป็นความเชื่อของพี่น้องดาล่างแฝงเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยครับ ของดาล่างเลยถ้ายกตัวอย่างที่เป็นแบบ ทั้งหมดก็จะเป็นงานปีใหม่หรือว่าบลอยสนามกมายนะครับอันเนี้ย ในส่วนของประเทศไทยเราเนี่ย ทุกปีนะทางเครือข่ายก็ทำจัดงานนี้ขึ้นมาสองปีครั้งหนึ่งครับอย่างสองปีที่แล้วก็เป็นงานบลอยสนามกมายที่เราจัดเนี่ยโดยการรวมตัวของพี่น้องดาราอ้างทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยที่มีหมู่บ้านไปรวมตัวกันเป็นเจ้าภาพจัดงานแล้วก็เชิญ เชิญหน่วยงานราชการเชิญพี่น้องในพื้นที่หรือพี่น้องพื้นราบเข้าไปเยี่ยมไปเที่ยว ก็อันนี้ก็เป็นเป็น เป็นอัตลักษณ์ของพวกเราเลยครับ
ผู้หญิงในชนเผ่าดาราอั้งถูกขนานนามว่าเป็นลูกหลานนางฟ้า ที่ในตำนานเรียกว่านางหรอยเงิน ที่อ้างมาจากความเชื่อ และเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา ถูกถ่ายทอดลงบนเครื่องแต่งกาย เครื่องแต่งกายของหญิงสาวดาราอั้งทั้งเด็กสาว คนชรา จะสวมเชือกไหวสีดำ หรือในภาษาดาราอั้งเรียกว่านองวอง ด้วยความเชื่อที่ว่าเมื่อนานมาแล้วมีนางฟ้าจากสวรรค์ลงมายังโลกมนุษย์ ชื่อว่านางหรอยเงิน นางฟ้าหรอยเงินเป็นน้องคนสุดท้องของกษัตริย์บนสวรรค์ ได้ลงมาเล่นน้ำในลำธาร แต่กลับติดบ่วงแร้วของนายพราน ทำให้กลับขึ้นสวรรค์ไม่ได้ และต้องลงมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ตลอดมา จนเป็นความเชื่อว่านางหรอยเงิน ก็คือบรรพบุรุษของชาวปะหล่องหรือชาวดาราอั้ง จนเป็นที่มาของชื่อว่านางฟ้าดาราอั้ง ที่มีเครื่องแต่งกายสวยงามดังที่เห็น
เสื้อนะคะจะเป็นทรงกระบอกแขนยาวค่ะ สามารถใส่ได้ตามสีที่ตนเองชอบค่ะ แต่ว่าสีส่วนมากที่จะใส่จะเป็นสีขาวหรือสีชมพูค่ะ เพราะว่าเป็นสีที่สว่างและเป็นสีที่มีเอกลักษณ์ที่สุดค่ะ แล้วก็ตามเสื้อนะคะจะมีลูกปัดตกแต่งตามแถบสีสวยงามค่ะ มีหนองวองนะคะ แล้วก็มีเครื่องประดับคู่ก็คือนองเรือนนะคะ หรือเครื่องเงินค่ะ เป็นแสดงสัญลักษณ์ของการเป็นลูกหลานนางฟ้าค่ะ
อาหารประจำนะคะจะเป็นจะเป็นพวกน้ำพริกถั่วเน่านะคะเราจะเอาถั่วเน่าไปจีแล้วก็เอามาตำเพื่อเป็นน้ำพริกเพราะว่าเวลาไปทำงานมันก็ค่ะมันสามารถพกพาได้สะดวกเราจะเอาไปแค่เกลือผงชูรสนะคะแล้วก็ไปกินกันมันจะง่ายๆใส่น้ำเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีเป็นพวกผักกาดดองผักกาดแห้งค่ะผักกาดดองภาษาดาอ่างจะเรียกว่าดอมเพราะว่ามันจะสามารถแบบเอาไปทำงานพกพาแบบง่ายๆค่ะแล้วก็จะมีเป็นผักกาดผักกาดตากแห้งค่ะจะเอาไปต้มต้มเสร็จแล้วก็เอาจะมาตากค่ะตากให้มันแห้งค่ะเพื่อคงความสดไว้อะค่ะเพราะว่าเวลาจะเอามาแกงมันก็ค่ะเวลาจะเอามารับประทานแบบนี้เราก็จะเอาไปต้มแหมกำแล้วก็เอามาประกอบเมนูอาหารค่ะส่วนมากจะเป็นน้ำพริกค่ะทุกครัวเรือนคือต้องมีน้ำพริกถั่วเน่าติดไว้ค่ะบ้านเราอยู่บนดอยเนาะแล้วมันก็เข้าถึงง่ายค่ะมาจีแล้วเอามาทำเป็นนะน้ำพริกค่ะถนอมไว้ตัวอยู่ได้เมินตัวเจ้า